โอ้ย บุญหลาย บุญหลายมาแล้ว บุญหลายมาแล้ว <laughs> บุญหลาย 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 โอ้ ดู กราบหลวงปู่ สวัสดีหลวงปู่แล้ว บุญหลายมารอหลวงปู่แต่เช้าเลยนี่ บุญหลายมารอแต่เช้าเลย เมื่อวานไม่เห็น เมื่อวานไม่เห็น วันนี้เห็นแล้ว บุญหลาย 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 <laughs> นั่งรอหลวงปู่ตรงนี้เหรอ อุ้ย ฝนตกเสื้อเปียกไหมนะ ฝนตกเสื้อเปียกไหม บุญหลาย เปียกหรือเปล่า <laughs> มอง มอง มองเลย นั่งลง นั่งลง เออ นั่งลง ตรงนี้ไม่ให้กินตรงนี้หรอก นี่เปียก พื้นเปียก ไปนี้มา ตรงนี้ก่อน มาพื้นนี้แห้งก่อน มาตรงนี้ มาตรงนี้ เร็ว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  มานี่ อันนี้ นั่งลงก่อน นั่งลง นั่ง เออ ยกมือข้าง ยกมือสิ ยกมือข้าง ยกมือก่อน <laughs> เออ นั่งลง บอกนั่งก็นั่งเนาะ กินอาหารละ กินจุบจุบกรอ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 บ โตเป็นหนุ่มเลยแน่ แล้วเป็นยังไง ฮะ อายุไม่ถึงปีเลย <laughs> ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แต่อายุไม่ถึงปี ยังเด็กอยู่เนอะ อายุน้อยอยู่ ไปกันเนอะ หลวงปู่บิณฑบาตกันนะ เดี๋ยวมาใหม่ เจอกันใหม่นะลูกเด้อ ไปละ มีใครเดินอยู่เนี่ย <laughs> มีใครเดินอยู่นี่ ระวังนะ อย่าเดินออกถนนนะ เดี๋ยวรถชนนะ เดินมาถึงถนนสายหลัก 1035 แจ้ห่มลำปาง เงียบจากยวดยาน แต่มีเสียงธรรมชาติเจี๊ยบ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  นกร้อง แมลงร้อง แต่น้องจันจันตัวนี้จะเห็นอีกไหมเนาะ เมื่อวานไม่เห็น นี่จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะ เป็นยังไงบ้างไม่รู้ ทุกครั้ง ทุกครั้งจะมารอตรงนี้นะ วันนี้เงียบไปเลย ไม่เห็นแล้ว เมื่อวานไม่มา วันนี้จะมาไหม วันนี้จะมาไหมเอ่ย ว้าย มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ไปไหนมาเมื่อวานไม่เห็นฮะ ว่าไปไหน เออ เริ่มเกเรแล้ว เริ่มเกเรแล้วนี่ เริ่มเกเรแล้วเหรอ เมื่อวานนี้ไม่เห็นกัน ถามชาวบ้านเขาบอกว่าโดนทำโทษ ไปกวนไก่เขานะ ไปกวนไก่เขา ไล่กัดไก่เขา เข้าไปในรั้วบ้าน เขาเลยปิดประตูไม่ให้ออกมา ปิดประตูในรั้วบ้านไม่ให้ออกจากรั้วบ้าน โดนขังอยู่ในบ้านเลย ออกไม่ได้ โดนทำโทษ ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้ว ไปกวนไล่ไก่เขา แจ๋นแจ๋นไปอยู่บนถนนแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวรถจะชนอะ เขาเริ่มโตแล้วเนาะ <laughs> ถ้าไม่ทำหมันก็ไม่รู้ คงจะไม่รู้หลายตัวแหละ โชคดีได้ไปทำหมันมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยเรื่องรถรา และนิสัยเขาชอบกวนไล่ไก่ กวนไก่เขานะ เงียบ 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 เงียบจากผู้คน เงียบจากยวดยานพาหนะ ยานพาหนะก็มีบ้าง แต่ก็ยังเงียบ ถือว่าเงียบไม่มากเลย บ้านแถวนี้ <laughs> เขามีไก่ ไก่หมาไล่กวนไก่เขาไปในบ้าน เขาเปิดประตูไว้ หมาเข้าไปในนั้น แต่เขาก็ปิดประตู เลยออกมาไม่ได้ โดนขังอยู่ในบ้าน ทำโทษในฐานะที่ไล่กวนไก่เขา เข้าไปในรั้วบ้านออกไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ออกมาแล้ว ปล่อยออกมา มันเดินป้วนเปี้ยนอยู่ข้างนอกเลยครับ ครับ วันนี้ก็จะขอนำภาพบรรยากาศยามเช้าๆ นี้ให้กับทุกท่านได้รับดูรับชมนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย และขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมเรื่องราวต่างๆ ในทุกๆ คลิปที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้กับทุกท่านได้รับชมในโอกาสต่างๆ หลากหลาย ไปที่ไหนก็จะถ่าย ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะ บางอย่างมันก็ถ่ายไม่ได้ เนื่องจากถ่ายแล้วออกไม่ได้ ติดตรงนั้นติดตรงนี้ มีข้อจำกัดหลายอย่างก็ไม่ได้ออกมานะ บางวันก็มีคลิปเยอะมาก บางก็มีคลิปน้อยบ้าง วันนี้ก็เดี๋ยวก็ออกไปแล้วนะ 8 โมงครึ่งเดินทาง เจนเจน เมื่อวานไปไหน อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะเด้อ เขาเรียกขอยุติไว้ที่นี่ก็แล้ว เดี๋ยวขอ บิณฑบาต คงไม่มีอะไร เดี๋ยวหาซื้อของมา ซื้อของแล้วเดินกลับ <laughs> กับขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรทุกท่านพบความสุข สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ วันนี้ไม่เห็นบุญหลวงนะ เห็นยายแจนกับน้องบุญหลาย เห็นบุญหลายกับบุญหลวง <laughs> ไม่เห็นบุญหลวง เห็นบุญหลายแต่ไม่เห็นบุญหลวง บุญหลายกับน้องแจนแจนนะ เมื่อวานนี้เห็นน้องบุญหลวงคนเดียว ครับ ก็อนุโมทนาสาธุเนาะ เดี๋ยวรอพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ